หิวรอบดึกนะคะ หิวรอบดึกกินอะไรก็กลัวจะอ้วน นี่อาหารเพื่อสุขภาพสำหรับคนรักสุขภาพ อันนี้ก็จะเป็นน้ำเต้าหู้งาดำนะคะ น้ำเต้าหู้งาดำ แล้วก็อันนี้ปลาแซลมอนนะคะ ช่วงนี้ใช้สมองเยอะในการหาเงิน กินปลาเยอะๆ จะได้ฉลาดฉลาด มีอะไรที่คิดงานออกได้ด้วย แล้วก็ หอยไม่รู้หอยอะไร แต่ไอเนี้ยอร่อยกว่าหอยแครงแน่นอน ตัวใหญ่กว่าด้วย ราคาถูกกว่าด้วยนะคะ เนี่ย ไม่แน่ใจเขาเรียกหอยอะไร นะเนี่ย แต่มันก็คืออร่อยกว่าหอยแครงอะนะ อร่อยกว่าหอยแครงตัวใหญ่กว่านะ ถูกกว่าโลละสี่สิบบาท หอยแครงโลละร้อยยี่ สองร้อยก็มีเดี๋ยวนี้ในตลาดแล้วนะคะ อันนี้ถูกกว่า เนื้อใหญ่ เนื้อเยอะกว่า อร่อยกว่า อืม หิวรอบดึก กินปลาบำรุงสมอง ช่วงนี้หาเงินยาก มามาดูกันว่าตัวมันใหญ่ไหม นี่ เนื้อเนื้อแน่นๆอืม หอยอะไรไม่รู้ ไม่รู้ชื่อ ถ้าใครรู้ก็ คอมเมนต์มานะคะ ว่ามันคือหอยอะไรนะ ไม่รู้ชื่อจริงๆแต่ราคามันถูกมาก ร้อยยี่สิบ เอ้ย ขอโทษ โลละสี่สิบบาทเนี่ย ตัวใหญ่ ถูกกว่าหอยแครงนะ รสชาติเหมือนหอยแครงเลย แล้วก็ไม่เหนียว กรอบกว่า กรอบกว่าเยอะ ถูกกว่าด้วย หิวรอบดึก ความอ้วนเกิดจากแป้ง อันนี้ไม่อ้วนแน่นอน กินไปเถอะ กินให้อิ่ม ไม่อ้วน แต่คอเลสเตอรอลอีกเรื่องหนึ่ง อืม
ไม่รักกัน ไม่รักกัน
ดูดู
โอ้ยเสียวหัว เสียวหัว
เอาช็อกโกแลตไปละลายก่อน
นี่แล้วใส่มาในน้ำร้อน
น้ำร้อนอ่า อ่าครับ
ผมก็กินแบบยังไม่รู้เลยเนี่ย
เออ
คือเราไปจนกว่าความรักของเราจะละลาย
ขี้แม่
นู่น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 
เมียกัดฟันยิง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เนี่ยยืนเกาะเราอยู่
เมียเกาะลาวด้วย ไม่จ๋าการแสดงล้วนๆไปแล้ว
จะละลาย
ร้อนนี้
คนคนคน
โอ้ยหอนตลาดยังไม่ละลายเลยพี่ยิ้ม